Hello everyone. Welcome to English class for grade two by ครูเอะสวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ โดยคุณครูเอะนะคะ So before we let's go to the lesson, I would like you to listen some song. ครูอยากให้นักเรียนลองฟังเพลงดูก่อนนะคะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาบอกกันหลังจากที่ฟังเพลงจบแล้วนะคะ Are you ready? Are you ready? อ่าแสดงว่าพร้อมแล้ว โอเค Here we go. อ่าเรามาฟังดูนะคะว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Noodle.
My name is Blossom.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
What's your name?
My name is Cheesy.
My name is Broccoli.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
My name is Jelly.
My name is Colonel. Nice to meet you. Let's be friends.
โอเค finish อ่าจบแล้วนะคะอ่านักเรียนลองมาช่วยครูเดาสิคะว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ เรื่องของอะไรคะ Hello เรื่องของการอะไรนะ ทักทายใช่ไหมคะ เรามาดูเกี่ยวกับ vocabulary คุณครูจะขอนำเสนอเรื่องของการทักทายคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายก่อนนะคะอ่า lesson one greeting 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 ก็คือการทักทายนะคะ การพูดทักทาย Okay, so we will start for the vocabulary first. เราจะไปเรียนรู้กับคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่าจะมีคำอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้บ้าง ก่อนที่จะไปสู่บทสนทนานะคะ โอเค ว้าว เพื่อนบอกว้าว ดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะนำสมุดขึ้นมานะคะคุณครูจะมีคำศัพท์ให้ทั้งหมด หก คำนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์เนี่ยลงไปในสมุดด้วยนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวมีให้ส่งให้ส่งเป็นการบ้านนะคะ ถ่ายรูปส่งมานะคะ จดลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ Okay, I would like you to bring notebook and then when you get already for vocabulary, please write down on your notebook for six vocabulary and then you take the photo and send to me นะคะ ก็คือนักเรียนนำสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์มีทั้งหมดอยู่ หก คำนะคะ เขียนลงไปแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะคะ Okay, so we go to the vocabulary. Here we go. อ่า greeting lesson one greeting vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะ ในที่นี้เปลี่ยน y ข้างหลังตัวปกติ vocabulary จะเป็นตัว y ข้างหลัง เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม s นะคะ ก็คือคำศัพท์มากกว่าหนึ่งคำข้างหลังเราจะเติม s นะคะ โอเค you you repeat after me. Vocabulary vocabulary แปลว่าคำศัพท์นะคะ vocabulary vocabulary คำศัพท์นะคะ โอเค เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ Let's go. อ่า คำที่หนึ่งนะคะ hi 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 แปลว่าสวัสดี เอ๊ะ สวัสดี คำว่า hi นะคะ ใช้กับคนที่เรารู้จักคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่นเพื่อนเงี้ย เพื่อน เพื่อนกันเนี่ย เราสามารถ คนสนิทกันเนี่ย เราสามารถเจอเพื่อนปุ๊บ hi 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 อย่างนี้ทักทายเพื่อนได้เลยนะคะ เฮ้ย คำหนึ่งค่ะ ถ้าไม่รู้จักกันล่ะ ถ้าไม่รู้จักล่ะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรถ้ายังไม่รู้จัก อ่าเราใช้คำว่า hello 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 แปลว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ แต่คำว่า hello ใช้กับคนที่เราเพิ่งรู้จักนะคะ หรือคนที่อาวุโสกว่า หรือเรียกว่าคำว่า hi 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 ก็คือการพูดที่แบบไม่เป็นทางการนะคะ เหมือนคนรู้จักกัน แต่ถ้าเป็น hello hello จะเป็นการพูดหรือทักทายที่เป็นทางการนะคะ หรือคนที่ยังเพิ่งรู้จักกัน หรือว่าคนที่อาวุโสกว่านะคะอ่าสองคำแล้วนะคำศัพท์นะคะ So next one ไปต่อเลยนะคะ number three คำศัพท์ที่สามนะคะ Thank you thank you thank you Thank you แปลว่าขอบคุณนะคะคำว่าขอบคุณเนี่ยจะใช้เวลาที่มีคนให้ของเรานะคะ หรือทำอะไรดีๆให้เนี่ย เราสามารถกล่าวคำว่าขอบคุณได้นะคะ ต่อไปนะคะ Goodbye Goodbye ก็คือคำว่าลาก่อนนะคะ ลาก่อน ลาก่อนเนี่ยใช้เวลาเช่น เวลาเราเอ่อจะกลับบ้าน หรือเราเลิกเรียนแล้ว เราสามารถ say hi say say goodbye for your friend นะคะ เราสามารถที่จะกล่าวคำคำลากับเพื่อนว่า goodbye goodbye นะคะลาก่อนเจอกันใหม่นะคะอ่า so next one ไปต่อเลยนะคะคำที่ห้าค่ะ ถ้าเราเวลาเรามาโรงเรียนตอนเช้านะคะ การทักทายเมื่อกี้ถ้าเป็นเพื่อนสนิท hi hi แล้วถ้าเป็นตอนเช้าเราพูดว่า good morning hi good morning hi good morning good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะการทักทายตอนเช้าเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงก่อนเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ เราจะใช้คำว่า good morning good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ ถ้าเริ่มบ่ายไปแล้วหลังเที่ยงนะคะ เราจะพูดว่าอ่ะเราจะมีรูปให้ด้วยนะคะเพื่อจะง่ายอ่าตอนเช้ามีรูปภาพนะคะ จะได้ง่ายเวลาเราดูแล้วเราจำได้นะคะต่อไปค่ะ next one number six ลำดับที่หกนะคะคำศัพท์นะคะ Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะคะ อ่า สวัสดีตอนบ่าย ตอนบ่ายของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เราสามารถใช้คำ good afternoon good afternoon นะคะ good afternoon ก็สวัสดีตอนบ่ายนะคะ Alright, we have a six vocabulary, six words เรียบร้อยแล้วนะคะ คำศัพท์ทั้ง หก คำก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กับบทสนทนานะคะ Next one, we let's go let's you to go to the sentence, the vocab um, conversation จะพานักเรียนไปบทสนทนาที่เป็นประโยคบทสนทนากันนะคะ โอเค Conversation conversation แปลว่าบทสนทนานะคะ conversation conversation เติม s ข้างหลังนักเรียนเห็นไหมคะ s ตัวหลังสุดเนี่ย conversation คือการสนทนา แสดงว่าการสนทนาอาจจะมีหลายประโยคนะคะ ถ้าหนึ่งประโยคจะไม่เติม s นะคะ แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งประโยคเราจะเติม s เข้าไปข้างหลังนะคะ Alright, here we go ไปต่อกันเลย ถ้าเราอยากรู้จักเพื่อนใหม่ เราจะถามว่าอย่างไร What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร หรือถ้าจะพูดให้เร็วขึ้นนะคะ จะกลายเป็น What's your name? What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไรนะคะ When you answer, you have to say my name is ปนิดา My name is ปนิดา อ่ะ เราจะให้ตรงเนี้ยถามว่าคุณชื่ออะไร ในความหมายของคำว่าชื่ออะไรก็คือเป็นชื่อจริงของนักเรียนนะคะ ฉะนั้นเวลาเราตอบ My name is ปนิดา My name is ปนิดา คำที่ขึ้นต้นชื่อนะคะจะเป็นตัวใหญ่นะคะ นามสกุลก็จะเป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ Alright, one more time ขออีกรอบนะคะ What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร เวลาตอบจะเป็น you have to say my name is ปนิดา My name is ปนิดา จะใช้ว่าพูดสั้นๆว่าปนิดาเฉยๆ หรือจะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลจะเป็น my name is ปนิดาจอยเอกา ก็ได้เหมือนกันนะคะ Alright, next one ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปรู้จักชื่อแล้วบางทีชื่อยาวไปเรียกยาก เราก็เลยถามเป็นชื่ออะไรคะ nickname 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 ก็คือชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นนะคะ What is your nickname? What is your nickname? คุณชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ When you answer, you say, "My nickname is A." My nickname is A ก็คือนักเรียนถ้าเป็นชื่อนักเรียนก็เปลี่ยนแค่ข้างหลังนะคะ ที่เป็นตัวชื่ออย่างเดียวนะคะ โครงสร้างประโยคเหมือนเดิมนะคะ My nickname is A ฉันชื่อเล่นชื่อ A นะคะ Alright, one more time ขออีกรอบนะคะ What is your nickname? What is your nickname? My nickname is A. My nickname is A. Alright ฉันชื่อเล่นชื่อเอะนะคะ ต่อไป next one ไปต่อนะคะ ต่อไปรู้จักชื่อ รู้จักชื่อเล่น แล้วก็ถามอายุค่ะ คุณอายุเท่าไหร่ How old are you? How old are you? Are you? How old are you? Are เสียงแบบมันจะอยู่ในลำคอนิดนึงนะคะ คุณอายุเท่าไหร่ เวลาเราตอบเราจะตอบเป็น I am eight years old. I am eight year eight years old. Year นะคะ เติม s แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง เราก็เลยเติม s เข้าไปนะคะ ส่วนถ้าใครอายุเจ็ดขวบ เจ็ดขวบก็เป็น seven seven years old หรือถ้าเก้าขวบก็จะเป็น nine years old. I am nine years old ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนแค่ตรงเลขอย่างเดียวว่าอายุเท่าไหร่นะคะ โอเค one more time. How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ เวลาเราตอบ when you like to answer, you say, I'm I'm eight years old. I'm eight years old. I'm I am eight years old. ฉันอายุแปดขวบนะคะ Alright, here we go. ไปต่อกันเลย ต่อไป ถ้าไปเจอเพื่อน แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ห้องไหน เราก็จะถามว่า What grade are you in? What grade are you in? คุณเรียนอยู่ชั้นอะไรเหรอ นะคะ What grade are you in? What grade are you in? คุณเรียนอยู่ชั้นอะไรนะคะ เวลานักเรียนตอบนักเรียนจะตอบเป็น I am studying in grade two slash one. I am studying in grade two slash one. ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ห้องหนึ่ง ฉันเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองห้องหนึ่งนะอยู่ฉันเรียนอยู่ชั้นปสองทับหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยู่สองทับสองก็จะเป็น I am studying in grade two slash two. I am studying in grade two slash two. ถ้าเป็นสองทับสามก็จะเป็น I am studying in grade two slash three. I am studying in grade two slash three นะคะ ฉันเรียนอยู่ชั้นฉันเรียนอยู่ห้องปสองทับสองปสองทับสามนะคะ เปลี่ยนนิดเดียวค่ะข้างหลังนะคะ Alright, here we go. ไปต่อกันเลยนะคะ ในเมื่อรู้จักกันแล้ว รู้จักชื่อ ชื่อเล่น อายุ แล้วก็ชั้น ต่อไป เราก็จะกล่าวคำว่า Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คนที่หนึ่งจะกล่าวว่า Nice to meet you. อ่า เราจะยื่นมือซ้ายไป Nice to meet you. อ่า sorry อ่า Nice to meet you ไป ยินดีที่ได้รู้จักคนที่สองนะคะ ที่เราสนทนาด้วย ก็จะตอบ Nice to meet you too. Nice to meet you too ก็คือยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน Alright. อ่า ต่อไป ค่ะสำหรับการแนะนำเกี่ยวกับการการทักทายนะคะ หมดแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูนะคะจะให้นักเรียนคุณครูแล้วให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ช่วยช่วยนักเรียนด้วยนะคะ ช่วยอัดคลิปวิดีโอนะคะ แนะนำตัวเอง คุณครูจะมีตัวอย่างให้ แล้วก็ให้อัดคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเองมาส่งให้คุณครูนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครู อันนี้คือจะเป็นบทสนทนาตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค Are you ready? พร้อมยังคะ Ready? พร้อมแล้วนะ Hello, my name is Panida Joy Eka. My nickname is A. I am stud sorry I am eight years old. I'm studying in grade two slash one at Ban Khong Makham School. Nice to meet you. Thank you. Goodbye. จะประมาณนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Hello May Hello, my name is Panida Joyka. My nickname is A. I am eight years old. I am studying in grade two slash one at Ban Khong Makham School. Nice to meet you. Thank you. Goodbye. อ่ะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีกล่าวว่ามีชื่อชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ แล้วก็เรียนอยู่ชั้นอะไร เรียนอยู่โรงเรียนบ้านคลองมะขาม สุดท้ายจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักขอบคุณแล้วก็ลาก่อน Goodbye นะคะ อันนี้คุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนอัดวิดีโอแล้วมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ Today I have to say goodbye and then you see you next again next time. Alright, goodbye. สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ.